แทนแนมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Family Travel เที่ยวทั่วตัวพ่อ
แม่ไปซื้อเสบียงมาอีกแล้ว
ซื้อซาลาเปามาวันนี้เราจะไปที่ ดอยอินทน
อินทนนท์
นท์วันนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันนะครับ แล้วก็พกของเล่นของกินไปเพียบเลย
ของกินหมดตั้งแต่ก่อนขึ้นแล้วค่ะ
ของกินหมดไปก่อนละหนึ่งรอบ
นี่แวะ 3ที่ละ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราเอาของอะไรไปบ้างนะครับและเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นไงไปดูกันก่อนเลย โอเคตอนนี้เราก็มาดูของที่เราจะนำไปแคมปิ้งในวันนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกล่องอเนกประสงค์ นะ ทำเป็น นอกจากกล่องแล้วพอเราปิดฝาไปก็จะกลายเป็น โต๊ะ นั่งกินนะครับ ข้างนอกมีเก้าอี้ ครับทั้งหมด4ตัวนะครับ4คนพ่อแม่ลูก นะ อันนี้คือของใหม่ที่ทำเสร็จ คือ power box นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปใช้กันวันนี้เป็นทริปแรกเลยนะครับ นี่ทำเองกับมือ นะครับ ข้างหลัง เป็นเสา เอาไว้กางฟลายชีตนะครับ ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง อ้าว ก็จะมีอันนี้เตาแก๊ส นะครับ อุปกรณ์เสริมโกโปร ตะเกียงแก๊ส แผ่นโซล่าเซลล์ ไฟเขาเรียกไฟอะไรไฟตุ้ม ไฟ มีพัดลม มีไฟชีสพร้อมเชือก กับอุปกรณ์เสาที่อยู่ตรงนี้ นี่แก๊สกระป๋องนะครับ เอาไว้ทำกับข้าวกัน ก็มีพวก ปลั๊กพ่วงต่างๆนะเผื่อได้ใช้ กันกงกันไกร ที่ชาร์จแบตสายเชื่อมนู่นนั่นนี่ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดู พวกอาหารนะครับตอนนี้ได้ข่าวว่าอุณหภูมิประมาณ 7-20 องศานะครับในช่วงของกลางคืน นะรถก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับมีถังน้ำแข็ง ฮัลโหลเจอตัวแล้วครับ เหลือคุณลุงคุณลุงไหนก็ไม่รู้ มาแล้วครับ สุดหล่อประจำตำบลฮะ นะฮะ
มาช้า ทำไมมาช้าครับ
ลืมของครับ
ลืมกีตาร์ใช่ไหม
ลืมกระเป๋าครับกระเป๋าเสื้อผ้าเสื้อกันหนาว ทุกสิ่ง everything อยู่นี่นะครับเดินทางไปออกจากบ้านไปแล้ว10 กว่าโลแล้วนะ ปรากฏว่า กระเป๋าเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวไม่ได้เอาไปนะครับ กลับมาอีกรอบเนาะ
เราไม่เคยขึ้นมั้ง
เดี๋ยวให้แม่ลงไปจ่าย
แม่ไม่อยาก ไปจอย
เดี๋ยวป้าตังให้
นี่ไง รถยนต์30ผู้ใหญ่คนละ50 บาทจ้ะ แล้วก็เด็กคนละ20 บาท
ไม่เพลงจัง
เป็น140 170 บาท
ให้เจ้าที่เขาดูแล ดอยอินทนนท์ของเรา ให้สวยงามเนาะ ไม่งั้นก็จะไม่มีใครดูแล สถานที่ดีๆแบบนี้ให้เรานะครับ ก็เป็นค่าบำรุงรักษา จ่ายตังเรียบร้อยเขาก็ให้ผ่านได้ ฮัลโหล ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะที่ว่าจอดทักแตงโลไอ้
เออ ก็นึกว่าหูก็เห็นว่าบอกแวะสามแยกสามแยกก็นึกว่าหูต่าง ฮัลโหล เลี้ยวขวา
แยกไหน
เลี้ยวขวาไอ้
โอนไว้ล่ะ
ฮะ บนไหน
ที่ทางก็ขายบัว หน้าบอก
ขายครัวไหนวะเอ้ย
เข้าที่หมู่บ้านนั้นนะ
เออก่อนถึงก็
เข้าที่หมู่บ้านนั้น
ขุนวาง
โครงการหลวงอ่ะ
เออขุนวางอ่ะเลี้ยวขวามาเนี่ย นี่นะครับ ผู้ร่วมเดินทางของเราหลงทางซะแล้ว ตอนนี้เลยขึ้นไปข้างบนแล้วนะฮะเดี๋ยวให้กลับลงมาใหม่ ปะโถก็นึกว่ารู้จักทาง ซื้อแล้ว มาแล้วครับ แล้วเขาก็มาถึงแล้ว ผู้ร่วมเดินทางของเรา ไปดูถามเขาตรง ถ้าจองที่พักไว้นี่ลงไปข้างล่างเลยป่ะครับ
ครับผม จะมาเช็คอินใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ ก่อนนะครับ
จองเป็นเต็นท์นะครับไว้3เต็นท์
อ๋อจองเป็นเต็นท์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ เป็น A3 ถึง A5
ครับ
ค่ะ โอนมาครบแล้วเข้าพักได้เลย
คุณก็เจ้าไป
เจ๊
ลงไปข้างล่างได้เลยป่ะครับหรือว่าไง
ค่ะ เดี๋ยวพาไปที่ห้องพักนะคะ
โอเคไปดูที่พักก่อน ระวังนะ
โอ้อัน
เออ ยังไงองศา
ชันมาก
<laughs> ควรนักกันนะ เอาละ
ได้ลูกคนหนึ่งมั้ย
ไปต่อสิครับ
อุ้ยสีผมเก๋อะ
โอ้โหแต่ละคน เห็นกระจกปุ๊บนี่แบบ
หยุด
หยุด แล้วตอนนี้เราจะอยู่ตรงไหนกันแล้วครับดูแดดสิครับพี่น้อง
A3 นะคะ3 4 5นี้นะคะ
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
สามบนนี้เนาะ
ใช่
ตามมานี่เลยนะ
เอากินข้างล่างนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ที่นี่มีอะไรขายให้บ้างเอ่ยอาหาร
อาหารสามารถสั่งได้ค่ะ ส่งถึงที่
มีหมูกระทะมีอะไรอย่างงี้มั้ย
มีหมูกระทะค่ะ สั่งได้เช่นกัน
แล้วก็พวกอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยเหรอครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวมีเมนูมีอะไรให้ไหมหรือว่า
มีเป็นไมเมนูค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวค่อยนี้กันเนาะเดี๋ยว
ห้องน้ำก็โอเค
ห้องน้ำจะใช้ตรงนี้นะคะมี
เดี๋ยว
มีที่อาบน้ำเนาะ
น้ำอุ่น
ตัวสองตัวมันรวมกัน
จับดีๆ
โอ้ยดูดิขนาดเด็ก8 ขวบยังลงได้เลยแม่ แม่ไม่ต้องกลัว
อ๋อมีปลั๊กไฟให้สบายมากลูก
แค่นึกซะว่า เค้กอยู่ข้างล่างนะ
เรานอน3 คนลูก วันเนี้ย
จริงกันนะ
จ้าตอนนี้ มาแล้วครับลุงปุยจะยอกแล้วครับ
ประเด็น
เฮ้ยมาไม่ได้นี่คุณตาแกนี่นี่คุณตาแกนี่
แม่เป็นคุณยายสายจุก
คุณยายสายจูบมาแล้ว ตอนนี้คุณยายสายจูบมาแล้ว นี่เร็วคุณยายสาย
แม่จะให้ป๋าย่างหมูแล้ว
แม่ย่างหมูแล้วเหรอ โอ้ยมีแต่เหล้าใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ แดดแต่ก็ลมเย็นสบายมาก เหมือนกัน โอ้ยมันยาวมากเลย
อ้าว นี่ เอาขยับเสา
ชีวิตเหรอเสียบตรงไหนอ่ะ
เสร็จตึงๆดึงตึงๆ
เอ้ย
ได้ไปเอาถ่านมาก่อไฟไป
โอเคครับ
สุดยอดครับ
ครับ เฮ้ยซิน เหนื่อยไหม
ทำไมเราไม่นอนอยู่บ้านกันนะ
แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คล้ายๆกันคล้ายๆกันที่เขา มีหลายหูอะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้มาดอยอินทนนท์นะครับ โอ้โหอากาศเริ่มเย็นนะครับ ก็มากับน้องๆ
ซีน
โอซิน
ซีนทำอะไรอ่ะ
หัว
หัวเหม็นควันแล้ว
เหม็นมาก
แดดเตาหมูกระทะ อันนี้เตาย่าง
มากับเชฟแป๊กโอ้โหไม่ต้องกลัวครับเรื่องกิน
เดี๋ยวเราจะ
ไส้ย่างเอ๊ะครับว่า
มีไส้ย่าง
เนื้อ
เนื้อโคขุนครับ จาก
กุ้งปูปลาหมึก
เนื้อโคขุนนี่จากเจ๊ก้อยนะครับ
ปูอลาสก้า
เจ๊ก้อย ห้องบิดโอ้โหอร่อยมากครับผม
กุ้งก็
นิยม
มีอยู่ทั้งหมด
ซื้อไปทุกเทศกาลเลยนะครับ
100 ไม้ ต้องถามเป็นไงครับ
ตัวเปื้อนห้ามเข้าที่นอนนะ
ต้องอาบน้ำมาแล้ววันนี้
สนุก
สนุก
แค่นี้ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
จะเล่นอะไรครับ มันเคยเล่นดินไหม
เคยเล่น
เคยเล่นเหรอ
เนี่ยอู้หลง
นึกว่าไม่เคย
นี่น้องซีจะทำเรือ
ถ้าไม่เคยป้าจีบพี่แป้งแน่
นี่ เรือ
อ๋อนี่เป็นเรือ
ใช่ เรือ
ผมเมาแล้วครับ
มาแล้วครับตอนนี้ก็เริ่ม ปิ้งเนื้อกันแล้วอันนี้อะไรนะไส้ย่างโห้งบีด
ใช่
เนื้อโห้งบีดนี่โฆษณา
โอ้นะพรุ่งนี
ขอค่าสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
จ้า
้ก็ไปเอาหนึ่งถุง
อะไร
ใครเห็นนก
ไป
น้ำจิ้มแม่ตาย
แม่ตาย
น้ำจิ้มไม่ตาย
กินกันง่ายๆแบบนี้นะแซ่บเวอร์
ไม่ตายคนสวย
แม่ตายอ้วน
โอ้
นี่ครับ
เนื้อ
ของห้องบิดนะครับมัน นี่น้ำจิ้มของ มาดามต่ายนะครับมาดาม
ป้นโภชนา
อ้วนโภชนานะครับเนาะ โอ้เดี๋ยว
โอเค
แซ่บเวอร์
คือมัน
นะ
เนื้อมันหวานนะเนาะมันออกหวานๆนะครับแล้วมันตัดกับ
เลย
สามรสที่มันเปรี้ยวๆนะ สุดยอดครับ
แจ่มเลย มา
ดูลอง
ลองดูนะ
เลย ตรงกลางได้
อร่อย
รีวิวเร็ว
เอาละครับพี่องศาน้องซินอยากลงแล้วครับ
อยากลงแล้วเหรอ
พี่องศามารับน้องหน่อย ซินอย่าเบียดพี่ลูกไปทางซ้ายหน่อย แล้วอย่าเล่นใกล้ขอบนะเข้าใจไหม ตรงนั้นกว้างอยู่
องศาอาบน้ำเสร็จแล้วทาครีมด้วยนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ นี่ฮะชมหน้าดีเจของเรานะครับฟังเพลงเอาเองแล้วกันนะ เพลงอะไรอย่างบะ ตอนนี้ 5:57 น.นะครับอากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ทางหาเสื้อกันหนาวมาใส่แล้วนะ
หนาวเนาะ
ยังเหลือสองคนนี้นะครับยังไม่มีใครลุกไปเอาเสื้อกันหนาวฮะ
โอ้สมัยอยู่ซานฟรานเนี่ย
ซานฟรานซิสโก
ซานฟราน
รีเวอร์ซานฟรานริเวอร์
ซานฟรานริเวอร์
ตอนนั้นอยู่ในกรง เพิ่งออกมาได้นะ มาถึงก็มีหมูกระทะมีอะไรกินกันเนาะของเราก็มีนี่พระเอกเลย เพราะว่าอะไรอ๋อลืมหมูกระทะ ไว้ที่บ้านนะครับเราก็เลยไม่มีหมูกระทะกินกัน
นี่เจ้าป่อจากเบียงกุมกามมาเนี่ย
ดอก
เจ้าอันเจ้าน้อยจากเวียงกุมกาม
มาจาก ไหนวะวังบาดาล
วางไม่ได้
ผมมาจากเวียงกุมกาม คือเมื่อก่อนคือมูสึกแล้วว่าเราต้องเป็นเจ้าเก่าแน่นอน คือต้องไปอยู่
นี่ เจ้า
เวียงกุมกาม
บ่อน้ำทิพย์
ปกติเป็นอย่างเป็นคนแต่ง ไม่ได้เป็นเจ้าทั้งเจ้า
เมื่อก่อนป่อก็เป็นเจ้านะแต่คือเมื่อหลังๆนะคือป่อ
แล้วป้อ
บ่อแต่ง
ตังมาค่อยมีกันเลยแบบคนแต่ง
เอามาเป็นคนแต่ง
แต่งเอาคนเดียว
เป็นไพ่ ณสัมปะตอง
นี่
เจ้าบาลังกะ
ฮะ
เชื้อสายเก่าว่าเจ้าบาลังกะเจ้าเมืองก่อนที่จะก่อตั้งเมืองเชียงใหม่เก่าคนต้องไม่ไอเป็นคนลวก
แล้ว
เจ้าบาลังกะ
เข้าสู่โหมดสาระกันแป๊บหนึ่งนะครับนะมา
เจ้าบาลังกะ
ว่ามา
มาออน
เจ้าบาลัง 1 2 3 4 บอกตัวเองทุกครั้ง
แก้ว
จะหวัง
จะหวัง
อะไร ให้มา
มา
ไม่รักก็คือไม่เอ้ยไม่ใช่ปะโถเอ้ย
จะวิ่ง
ลืมแล้ว
ลืมไปแล้ว อะไรไหมครับมันซีน
อร่อยครับ
น้องซีนอยู่ที่ไหนเนี่ย
ได้ยินนอน
นอนนอน
ป้าระวังมีดป้าระวังมีด
น้องจะไปไหนครับ
อย่าไปใกล้ตรงนั้นเดี๋ยวถลายลงไปลูก
เต็นท์ป๊าป๊าเอง
ไม่มีแล้วอ่ะ
กินเลยลูก อันนี้อะไรไส้เหนียวนะ
นี่ของหนู
หนูจะเอาเนื้อเหรอ
นี่
เอาหมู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  โอเค
โอ้ย
มองดวงตะวัน ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงลุ่มลองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาว
เอาไลฟ์สดป่ะ
พวกเขาหายไปไหนเนี่ย
แล้วพี่องศาต้มมาม่าครับ นี่ พรุ่งนี้ช่วยกันเก็บด้วยนะครับแม่งของเยอะชิบ
กูกระเป๋าเดียวรอในรถเลย
ของแม่งโคตรเยอะ ตอนนี้ สองทุ่ม 10 นาทีเนี่ยอาการเราก็เปลี่ยนไปแล้วนะ จากเมื่อกี้อะไรนะเข้มๆดูแลครอบครัวตอนนี้ สองทุ่ม 10 นาทีก็ เนี่ยเป็นสตรอเบอรี่แล้วนะจาก มาจากข้างล่างนี้ เสื้อมังคุดหัวสตรอเบอรี่ ก็น่ารักดีว่าไงพี่ว่าไง
รู้สึกเหมือนตุ๊ดยังไงไม่รู้
ใครเป็นตุ๊ดวะเฮ้ยเอ้าไม่ใช่หรอกบ้า
รู้สึก แปลก
ๆพ่อเป็นตุ๊ดรู้สึกไงถามจริง มานี่เลยสัมภาษณ์หน่อยถ้าสมมติว่ามีพ่อเป็นตุ๊ดรู้สึกไง
รู้สึกเฉยๆธรรมดา
จริงเหรอ ทำไม
นี่เป็นเด็กที่ดีมาก
เออรักพ่อ
พ่อมันตัวประหลาดหรือพ่อมันตัวอะไรก็ช่างเถอะเขาก็เป็นพ่อเรา
มากอดกันมากอดกันเกิดกัน
ขอ500บอกงี้
ขอ500
โค้ง อรุณสวัสดิ์ครับพี่องศา อรุณสวัสดิ์ครับน้องอันซีน ตื่นได้แล้วครับ เห็นรู้ปะ
ได้เรื่อยๆครับ
บางทีให้พี่เขาดูเขาถ่าย
นี่ เดี๋ยวมัน ลงแล้วเราก็กินนะ ปั่นเอง
บรรยากาศแบบ
บดกาแฟเอง
อุปกรณ์ให้ทำหมดเลย
มีอุปกรณ์ให้หมดเลยนะ
ครับเป็นเซตเลยครับ
เซตเท่าไหร่ครับ
เนี่ยน่าจะ80 บาทเนี่ยครับมันมีชุด
ตอนแรกจะเป็นเม็ดกาแฟแล้วเราบดเอง
มันมีหลายชุดเราจะเอารุ่นแบบไหน ก็ถามเขาดู
บดแล้วกันติ๊บกินกันสดๆตรงนี้เลย
ทำเองเลยครับ
เท่าไหร่ครับ
130 บาทครับ
สตรอเบอรี่จากสวนสดสดร้อนร้อน
อ๋อมีลูกสาวสองแล้วเนี่ย
ไม่ร้อนอ่ะพี่
เนี่ย ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนเหรอ
เนี่ยไม่ร้อนเหรอจริงเหรออุ้ยว่ามันร้อนไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
พูดดีๆ
ก็พอดีแล้วใจหนู
หวานมาก
ถ้าเป็นตัวสีแดง
อร่อยนะคะ
กิน1 กิโลใช่ไหม
ลูกกระเป๋า
ภารกิจเด็กๆอยากกินสตรอเบอรี่อีกแล้วครับผม มาแล้วแม่ค้าขายไหม มีกล่องเล็กปะ กล่องเล็กๆมีไหมหรือว่ามีไซส์เดียว
แล้วก็กระโดดเลย
อันไหนหวานนะลูกเล็กกับลูกใหญ่
มันก็หวานเหมือนกันแต่อันนี้จะแดงฉ่ำ
นี่ฉ่ำกว่าใช่ไหม เท่าไหร่นะครับ
อันนี้130
ลดอีกไหม
ให้
ซื้อสองกล่อง
120อ่ะ
100 เดียวก็พอ
สุดๆแล้วพี่
นะ ได้เท่าไหร่
120ก็พอแล้วค่ะสุดๆแล้ว
100เลยนะเนาะประเดิมเนี่ยวันเปิดมันร้านเพิ่งตั้งเลย
ได้ค่ะ
นี่เห็นไหมแม่ค้าใจดีด้วยนะครับร้านนี้ นี่เห็นไหม100 บาทเอาไปเลย
กล่องนี้นะคะ
จ้ะ โอเคขอบคุณค่ะนี่
Unseen Thailand น้ำตกสีชมพู
ของวงกดได้เลยอ่ะ
ไหนอะครับวงกด
นี่ไงค่ะวงกด
นี่เราจะชนะ ลุงเขาเร็ว
จริงเหรอเราขึ้นมาอ้าว อ้าว
ตรงนี้ก็คือน้ำตกที่เรามองเห็นจากที่พักเรา ที่เรานอนกันเมื่อวานนะครับ เราจะมาดูต้นตอกันว่า น้ำตกสิริภูมิที่เราเห็นไกลๆที่ว่าสวยๆเนี่ยตรงเนี้ย จะสวยงามแค่ไหน
แต่ร่มรื่นมาก
ตอนนี้เย็นแล้วครับ
เย็นมาก
อากาศเย็นมากเลย เรารู้สึกว่าเราจะเดินทางมาถึงแล้วตอนนี้
แม่ก็เหนื่อยมากจ้ะ
ไม่ไกลมากนะครับ ตรงนี้เดินได้เนาะ สบายสบาย มาแล้ว ถึงแล้วไปดูกัน หนึ่งสอง สวยไหมครับลุง
สุดยอด
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และ ไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ และคุณสามารถกดติดตามได้แล้วที่ Family Travel เที่ยวทัวร์ตัวพ่อ
เย้
บ๊ายบาย